โอ้คมหวานเจี๊ยบเลยครับตัวนี้ ปาดหั่นแล่สบายเลยครับแบบนี้ โอ้ยหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการหนึ่งนะครับ ครับสินค้าเข้าใหม่ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้คือมีดโคลัมเบียนะครับ รหัส SA สามเก้า นะครับ เป็นทรงโบวี่นะครับตัวนี้เป็นสินค้าเพิ่งเข้าใหม่นะครับ มีจำนวนไม่เยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวมีดมาดูพระเอกของเรากันเลยครับ ตัวนี้ครับเป็นมีดโคลัมเบียรหัส SA สามเก้า ครับ ให้ดูลายไม้ก่อนครับ ไม้เป็นไม้วอลนัทนะครับ สวยงามครับ ด้ามกันเต็มนะครับ กันเต็มตั้งแต่ใบยันท้ายเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ปิดด้วยนี่ครับสแตนเลสนะครับ สามารถใช้ทุบกระเทาะกระแทกได้นะครับ ด้านล่างนะครับมีกันกันมือนะครับ มีกันมือเป็นทองเหลืองนะครับ สวยงามครับ เวลาจับก็จะช่วยให้กระชับ กระชับมือนะครับ ไม่ลื่นหลุดไปด้านหน้านะ เวลาจับหากมีการแทงหรือตัดหั่นปัดเฉือนอะไรนะครับ มือเรานะครับจะไม่เลื่อนไป มือเรานะครับจะไม่เลื่อนไปด้านหน้านะครับ สวยงามครับ ใบมีดนะครับก็จะเป็นทรงโบวี่นะครับ เป็นทรง drop point นะครับ ตรงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หักลงเล็กน้อยนะครับ คมเปิดคมมาเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างเขียนว่าโคลัมเบียนะครับ Sinan Company ยู เอ Saber นะครับ รหัส SA สามเก้า นะครับสำหรับรุ่นนี้ สวยงามครับ บอกสเปคใบมีดก่อนนะครับ เป็นเหล็กสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เปิดคมแล้วใช้งานตัดหั่นปัดเฉือนใช้งานอาหารได้ครับ เป็นเหล็กสแตนเลสสนิมไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงครับ สวยงามครับ เรามาบอกรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ เจ็ด นิ้วนะครับ ความยาวของด้ามมีด ห้า นิ้วนะครับ สันหนา สี่ มิลครับ สันนี่แข็งแรงเลยนะครับ ใช้ทุบใช้งัดได้นะครับ ใบเจ็ดด้ามห้านะครับ รวมแล้วก็ สอง นิ้วนะครับ ก็สวยงามนะครับสำหรับมีดโคลัมเบียตัวนี้ครับ ด้ามกันเต็ม สันหนาๆนะครับ ปลายนิด ปลายแหลมนะครับ ใช้สำหรับการแทง การเหลา การปาดได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูซองมีดกันด้วยนะครับ มีดพกโคลัมเบียครับ ขายพร้อมซองนะครับ ซองพกก็จะเป็นซองไนลอนอย่างนี้นะครับแข็งแรงครับ อยู่ทรงครับ มีหมุดมาให้ มีตัวล็อกมาให้สองชั้นนะครับ เป็นหมุดเป๊กกระดุม และก็ตีนตุ๊กแกนะครับ หูร้อยนะครับ สามารถร้อยกับเข็มขัดได้นะครับ ก็กว้างพอสมควรอยู่นะครับ สามารถใช้ร้อยกับเข็มขัดได้นะครับ ใช้ร้อยเข็มขัดได้จริงครับ ตัวงานเข้าป่า เข้าไร่ ใช้อาหารตั้งคงตั้งแคมป์เดินป่าใช้ได้สบายครับ เมื่อเราเก็บเข้าซองจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมนี่รีวิวให้ลูกค้าได้เห็นชัดเจนทุกมุมนะครับ มีตีนตุ๊กแกนะครับ รัดตรงนี้นะครับ หนึ่งชั้น และอีกชั้นหนึ่งเป็นเป๊กกระดุมนะครับ แข็งแรงครับ มีดไม่ลื่นหลุดนะครับ พกกับเข็มขัดก็ได้ครับ จะซ้ายจะขวาก็ได้ครับนี้ เน้นเป็นมีดพกใช้งาน ทั่วไปครับ ป้องกันตัวเล็กน้อยได้ครับ ท่านใดที่สนใจซื้อติดบ้านติดรถ หรือเข้าไร่เข้าป่ายิงนกตกปลาได้หมดครับ ที่ด้ามมีดนะครับ จะมีร่องนิ้วมาให้หนึ่งร่องนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้เราจับนะครับ มันจะกระชับเข้ามือมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ร่องนี้เวลาเราจับครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ ไว้ตรงร่องตรงนี้นะครับ แล้วกำเข้าไปนะครับ เท่านี้ครับ มือเรามีดเราก็จะอยู่ในอุ้งมือที่กระชับดีแล้วนะครับ ไม่ลื่นหลุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมของมีดโคลัมเบีย SA สามสิบเก้า ตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมของมีดโคลัมเบีย SA สามสิบเก้า กันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ลองดูกันเลยนะครับ โอ้ คมหวานเจี๊ยบเลยครับตัวนี้ ปาดหั่นแล่สบายเลยครับแบบนี้ โอ้ย หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้ฟันนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพกเล็กครับ ตัดหั่นปาดเฉือนแทงป้องกันตัวนะครับ ฟันอาจจะใช้งานหนักเกินไปนะครับ ก็เรียบเนียนสวยงามครับ แผลการปาดเฉือนนะครับ มีดเปิดคมมาเรียบร้อยนะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ มีดโคลัมเบีย SA สามสิบเก้า ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ ติดต่อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้นะครับ และเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ เป็นเพจเดียวกันนะครับ ครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ให้ลูกค้าทำความเข้าใจด้วยครับ ขายจริงส่งจริงนะครับ โอนตังมาได้ของตรงปกตามที่ท่านเห็นรีวิวแน่นอนครับ ท่านเห็นอะไรในคลิป ท่านก็จะได้แบบนั้นครับ ได้ครบตามที่กับผมได้แจ้งไปเลยนะครับ ครับ รบกวนให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจนะครับ ให้ท่านช่วยกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนหากผมอัปเดตคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หากมีสินค้าใหม่เข้ามาท่านก็จะได้เห็นและได้พิจารณาการสั่งซื้อนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ขั้นตอนและรายละเอียดการสั่งซื้อนั้นสามารถไปดูที่ได้ที่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ครับว่าสามารถสั่งซื้อติดต่อได้ทางไหนนะครับ หรือลูกค้าท่านใดต้องการจะดูรายละเอียดนะครับ สามารถกดได้ที่แตะที่ชื่อคลิปได้เลยครับ จะมีรายละเอียดโผล่ขึ้นมานะครับ ครับ ขอบคุณครับ